สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของน้องขวัญพาบ้านนะคะ วันนี้เราพบกันใน EP ที่ 154 นะคะ ในวันพุธที่ 21 สิงหาคมนะคะ ก็เหมือนดังเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มาดึกๆนะคะ ท่านใดนะคะที่เสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจการงานนะคะ ยังไม่ได้เข้านอนนะคะ ก็เข้ามาฟังนะคะ น้องขวัญอยากจะเชิญชวนนะคะ ให้พี่ๆลองเข้ามาฟังคลิปของน้องขวัญพาบ้านก่อนนะคะ ไม่ซื้อไม่เช่าไม่บูชาน้องไม่ว่านะคะ ก็น้องอยากให้พี่ลองเปิดใจเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของน้องขวัญพาบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าร้านของเราเป็นพระบ้านๆราคาหลักร้อยนะคะ เน้นย้ำว่าเป็นพระบ้านราคาหลักร้อย บางเหรียญน้องทราบที่มาบางเหรียญน้องไม่ทราบที่มานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นฝากพี่ๆเลือกเอาให้ชอบ เลือกเอาให้ใช่ ถ้าถูกใจเหรียญไหนรายการไหนใจร้อนพี่สายตรงโทรหาน้องเลยนะคะ เบอร์โทรน้องได้แปะไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ คือ 0866795644 นะคะ หรือว่าพี่จะทัก ID Line บวกเพิ่มเพื่อนขอภาพเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มการตัดสินใจก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ 0866795644 นะคะ คุณลูกค้าและลูกค้าใหม่นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ร้านของน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางพี่รับของกับเจ้าหน้าที่ที่หน้าบ้านนะคะชำระเงินน้องบวกเพิ่ม 50 บาท แต่หากลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกโอน รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ และสิ่งแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของน้องแล้วนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะ พี่กดติดตามช่องของน้องนะคะ พี่กดติดตามไว้นะคะ พี่จะไม่พลาดในทุกๆ EP แล้วเลยนะคะ ที่น้องลงคลิปพาบ้านๆนะคะ แล้วก็น้องขอกำลังใจคนละ1ไลค์นะคะ พี่กดถูกใจให้กับน้องด้วยนะคะ ขณะชมคลิปของน้องพี่ก็กดถูกใจก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เท่านี้น้องก็จะมีกำลังใจในการลงคลิปขั้นถัดไปแล้วนะคะ และอย่างไรก็แล้วแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ น้องจะไม่รบกวนเวลาพี่ๆนานนะคะ น้องก็จะแนะนำทีละรายการไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้มีมาไม่มากนะคะ พอได้แบ่งปันนะคะ เราก็ไปที่รายการแรกเลยนะคะ น้องก็จะแนะนำทีละรายการ บางเหรียญน้องอาจพูดเร็วไปบ้างหรือไม่ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ทัก ID Line หาน้องได้เลยนะคะ รายการแรกของเราวันนี้นะคะ รายการแรกเป็น เหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อนุ่มนะคะ วัดนางในนะคะ เป็นเหรียญหล่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อสวยๆนี่นะคะ ผิวสวยๆหิ้งๆแบบนี้เลย ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้ นี่นะคะด้านหลังค่ะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะสวยๆเก่าๆนะคะ นี่ เหรียญหล่อรายการนี้500 500นะคะ ถัดมานะคะเป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดนะคะผูกเชือกแบบนี้นะคะเป็นตะกรุด เป็นตะกรุดนะคะแต่น้องไม่ทราบนะคะว่าทำจะออกจากวัดไหนนะคะแต่ว่าน้องเห็นสวยๆคลาสสิกดีนะคะนี่ ทำอย่างปานีตเลยนะคะผูกด้วยเชือก ถักแบบปานีตมากเลยนะคะรายการนี้เป็นตะกรุดนะคะมีความยาวอยู่ที่7 เซนครึ่งนะคะลูกค้า มีความยาวอยู่ที่7 เซนครึ่งนะคะ ตะกรุดสวยๆรายการนี้500 500นะคะถักด้วยความละเอียดเลยนะคะรายการนี้500นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระยอดธงนะคะ เป็นพระยอดธงองค์เล็กๆนะคะองค์ไม่ใหญ่นะคะ เนื้อสำริดแบบนี้นะคะเป็นพระยอดธง องค์เล็กๆนะคะ สวยๆนะคะผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นี่องค์เล็กๆนะคะองค์ไม่ใหญ่พระยอดธงรายการนี้300 300นะคะ รายการถัดมานะคะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ ผิวออกเขียวๆหน่อยนะคะรายการนี้นี่ผิวหิ้งๆสวยๆแบบนี้เลย มีออกเขียวๆนิดนึงนะคะ นี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขารายการนี้สวยๆเลยนะคะนี่ มีคราบไคลความเก่าเกาะผิวออกเขียวๆนิดนึง ด้านหลังนะคะ ใต้ฐาน นี่นะคะ หลวงพ่อเงินรายการนี้400 400นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จวัดสระเกศนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ ผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้ เป็นสมเด็จ7ชั้นหรือเปล่าเดี๋ยวน้องนับก่อน1 2 3 4 5 6 7สมเด็จ7ชั้นนะคะ นี่นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ หลวงพ่อโต๊ะนะคะวัดสระเกศจังหวัดอ่างทองนะคะรายการนี้ เป็นเนื้อว่านนะคะอัดมวลสารแน่นๆแบบนี้นะคะ สมเด็จรายการนี้300 300นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะเป็นเหรียญ ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ สวยๆคลาสสิกนะคะสวยๆคลาสสิกนี่ สวยๆเลยนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บไว้สะสมได้นะคะเลี่ยมใส่กรอบให้พร้อมขึ้นคอเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ รายละเอียดด้านหลัง สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้ รายการนี้300 300นะคะ รายการถัดมานะคะเป็น พระสิบทิศหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพระสิบทิศหลวงพ่อเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย นี่ รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะรายการนี้สวยนะคะน้องบอกเลยนานๆเจอ นี่นะคะรายละเอียดตามที่เห็นเลยค่ะ พระสิบทิศหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ ชัดเจนนะคะหลวงพ่อเงิน2512นะคะ นี่ด้านหลังเป็นยันสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นยันสวยๆแบบนี้ เหรียญนี้สวยนะคะเหรียญนี้สวยนะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญเสมาของพระครูสุวรรณมุนีนะคะ เหรียญของพระครูสุวรรณมุนีนะคะ นี่ ผิวเก่าๆแบบนี้นะคะ รายละเอียดตามนี้เลย เก่าๆเดิมๆค่ะเก่าๆเดิมๆด้านหลังนะคะ ลายเส้นชัดเจนนะคะลายเส้นชัดเจน รายการนี้400 400นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล นี่ เป็นเนื้อกระไหล่เงินแบบนี้นะคะแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ลายเส้นชัดเจนนะคะว่าเหรียญนี้ออกวัดป่าอุดมสมพรนะคะ จังหวัดสกลนคร นี่ รายการนี้400 400นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญพระพุทธ25ศตวรรษนะคะนี่ใส่ซองน้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ ใส่ซองแบบนี้มาเป็นเหรียญพระพุทธ25ศตวรรษนะคะ นี่ใส่ซองเจ้าของเดิมใส่ซองแบบนี้มาให้นะคะ รายการนี้สวยๆอีกแล้วค่ะสวยๆอีกแล้วเป็นเนื้อกระไหลทอง นี่ สวยๆเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย พุทธ25ศตวรรษนะคะ ด้านหลังค่ะ ลายเส้นลายยันชัดเจนแบบนี้นะคะ นี่ รายการนี้400 400นะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อนุชนะคะ หลวงพ่อนุชวัดบางปานะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมขึ้นคอพร้อมใช้เลยนะคะท่านใดที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะเก็บได้นะคะรายการนี้ หลวงพ่อนุชวัดบางปานะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้ได้สวยมากเลยนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา นี่ สวยๆเลยนะคะ ร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะเก็บเงินปลายทางน้องบวกเพิ่ม50บาทแต่หากลูกค้าสะดวกโอนรายการโอนน้องส่งให้ฟรีนะคะ รายการนี้500 500นะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะวัดสำนักขุนเนนนะคะเป็นเหรียญกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญกลมๆไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง3เซนนะคะ3เซน ใหญ่กว่าขนาดเหรียญ10นะคะ หลวงพ่อเขียนนะคะ สวยๆเลยนะคะสวยๆเลย วัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตรนะคะ นี่เป็นเหรียญขวัญถุงนะคะรายการนี้ เป็นเหรียญขวัญถุงนะคะ รายการนี้500 500ถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จน้องไม่ทราบที่นะคะว่าออกจากวัดไหนนะแต่ใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลยน้องได้มาแบบนี้ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ นี่พี่ดูผิวนะคะดูผิวแบบนี้เลย รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ รายการนี้ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ สมเด็จรายการนี้500 500นะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อปาน เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ ใบหน้าชัดๆแบบนี้นะคะใบหน้าชัดๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ลายเส้นลายยันชัดคมแบบนี้นะคะ รายการนี้400 400นะคะ ถัดมานะคะเป็นพระปฏิมากรนะคะวัดมงคลบพิตรนะคะ พระปฏิมากรนะคะเป็นเหรียญเก่าๆนะคะจากสภาพน้องได้มาสภาพเก่าๆแบบนี้แล้วนะคะน้องก็ไม่แน่ใจนะพี่ดูเลือกดูเลือกชมมาเลยนะคะแต่น้องได้มาก็สภาพนี้แล้วเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะเป็นยันแบบนี้ด้านหลัง เก่าๆนะคะสวยเดิม ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ รายการนี้500 500นะคะ ถัดมานะคะเป็นราหูงานะคะราหูแกะนะคะแกะจากงานะคะ สวยๆเลยนะคะของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองใส่ตลับได้แมทมากเลย นี่ เป็นราหูแกะนะคะแกะจากงาของหลวงพ่อน้อย สวยๆคลาสสิกดีนะคะใส่ตลับ สวยๆแบบนี้เลยนะคะลงลายเส้นลายยันแบบนี้ นี่นะคะ รายการนี้400 400นะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะคะวัดตะโก เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อรวยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้ใบหน้าชัดๆสวยนะคะรายการนี้สวยอีกแล้ว ด้านหลังนะคะ มีโค้ดนะคะต่อโค้ดด้วยรายการนี้นะนี่โค้ด4 437หรือ417น้องไม่แน่ใจนะพี่นะ <laughs> น้องก็ดูไม่ค่อยชัดนะคะ ด้านหลัง หลวงพ่อรวยรายการนี้400 400นะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบ เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะ นี่หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง มีคราบใครความเก่าเกาะแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ชัดเจนนะคะออกวัดมะขามเรียง รายการนี้400 400นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระรอด พระรอดลงรักปิดทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะใส่กรอบให้นะคะนี่พี่ดูผิวนะคะ มีปิดทองแบบนี้นะคะผิวสวยๆแบบนี้เลย ใส่กรอบให้นะคะพร้อมขึ้นคอเลย เป็นพระรอดนะคะ ด้านหลังเลี่ยมปิดแบบนี้นะ พระรอดรายการนี้400 400ถัดมานะคะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระซุ้มกอ วันนี้น้องมีพระซุ้มกอเนื้อดินมาสองเหรียญสององค์แบบนี้นะคะ สององค์แบบนี้ องค์ละ300ถ้าพี่รับสององค์ สององค์น้องคิด400อะ ง่ายๆเลย พระซุ้มกอนะคะเนื้อดิน เป็น องค์ละ300ถ้าพี่แยกนะคะถ้าพี่แยกรับองค์ใดองค์หนึ่งน้องคิด300แต่ถ้าพี่รับทั้งสององค์น้องเอาไปเลย400นะคะนี่ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะเป็นพระเนื้อดิน สององค์นี้400นะจ๊ะ นี่ คืนกำไรให้กับลูกค้าเนาะวันนี้สององค์400 ถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลย รายการนี้ก็400 400นะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ หลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ นี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ ด้านหลัง รายการนี้500 500นะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหมุน วัดเขาแดงตะวันตกตะวันออก เป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะ วัดเขาแดงนะคะนี่ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้นะคะใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้ ด้านหลังนะคะ ลายเส้นลายยันชัดเจนนะคะลายเส้นลายยันชัดเจน รายการนี้400 400นะคะ รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ นี่ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะรายการนี้ผ่านการใช้งานนะคะเพราะว่า สึกเหรียญสึกแล้ว ด้านหลังนะคะเป็นยันแบบนี้ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ รายการนี้300 300ถัดมาเป็นเหรียญพระอุปชาอีนะคะ พระอุปชาอีวัดสัตหีบนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ สร้างในปี2515ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานเข้าประดิษฐานวิหาร นี่นะคะเขาเขียนไว้แบบนี้ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานเข้าประดิษฐานวิหารนะคะพระอุปชาอี รายการนี้400 400ถัดมานะคะเป็นเหรียญสมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะใส่ตลับสวยๆให้แบบนี้เลยนะคะใส่ตลับให้แบบนี้นะคะ พี่ดูผิวนะคะผิวแบบนี้ผิวเก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้นะคะ ด้านหลัง นะคะรายละเอียดด้านหลังนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะด้านหลังนะคะ สมเด็จวัดระฆังรายการนี้500 500นะคะ รายการถัดมาเป็นพระลีลานะคะ เป็นพระลีลาเนื้อดินนะคะใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมขึ้นคอนะคะ เป็นเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย ผิวเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระลีลารายการนี้400 400นะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโพธิ์ศรีตารามแล้วก็ มีเจ้ากุมารน้อยเจ้ากุมารทองนะคะ เลี่ยมรวมใส่ แบบนี้เลยนี่นะคะ มีรอยจานด้านข้างสวยๆแบบนี้นะคะมีรอยจานนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะแล้วก็เจ้ากุมารทองนะคะ องค์เล็กๆแบบนี้กุมารจิ๋ว นี่นะคะเลี่ยมรวมแบบนี้เลยนะคะด้านหลัง เป็นแบบนี้ รายการนี้500 500นะคะ และรายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ เป็นพระขุนแผนพี่ดูผิวนะคะ ดูผิวลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย ผิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พระขุนแผนนะคะ สวยงามนะคะ รายการนี้สวยงาม นี่ ด้านหลัง นี่นะคะ ใส่กรอบให้สวยๆแบบนี้นะคะขุนแผนรายการนี้500 500นะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องก็มีพระมาแนะนำนะคะจำนวน30รายการนะคะ ไม่ทราบว่ามีถูกใจเหรียญไหนรายการไหนบ้างหรือเปล่าคะ30รายการเนาะวันนี้ สำหรับท่านใดนะคะที่ชมนะคะภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ทัก ID Line หาน้องเพื่อขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็น้องขวัญก็จะฝากร้านเล็กๆนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะแล้วพี่ที่เข้ามาชมวันนี้นะคะพี่อย่าลืมกดติดตามช่องของน้องนะคะแล้วพี่ก็จะไม่พลาดในทุกๆ EP เลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องขวัญต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะอย่าลืมเข้ามาอุดหนุนร้านน้องกันเยอะๆนะคะขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ